Thank you. Good syrup. Thank you. น้องให้ อเมริกานะคะ เวลาเราสั่งกาแฟอ่ะ อันนี้ที่นิวยอร์กพี่ไม่แน่ใจว่า refill ได้ไหม แต่ที่บ้านพี่มัน refill ได้ บ้านแม่นี่คือแบบว่า refill ได้ unlimited เลยอะถ้าคุณสามารถดื่มได้นะ แล้วก็เขาจะให้อย่างเงี้ยค่ะ ครีมมาจากตู้เย็นเลย คุณคุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ น้ำตาลมีให้เลือกแบบน้ำตาลธรรมชาติ หรือน้ำตาลแบบ น้ำตาลผอม <laughs> น้องสุชิดาบอกน้ำตาลผอม พาน้องมาทาน breakfast ใช่ไหมคะลูก วันที่สองที่นิวยอร์กแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็จะกลับแล้วใช่ไหม โอ้ยอย่าเวอร์ <laughs> ทีแรกมี่จะกลับวันนี้แล้ว หนูบอกว่าไง
No, you said that.
เยี่ยมมามี่จะกลับวันนี้แล้วหนูบอกว่าไง No <laughs> มาแล้วอาหารเต็มเลยนี่ของน้องสุชาดาอุ้ยของหนูมากับอันนี้ด้วยเหรอคะ
Yeah.
ว้าว กี่บาทอะลูก
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ ของหนูยี่สิบของมอมี่สิบห้าสี่สิบห้าของมี่มากกว่าเพราะมี่สั่งซุปมาด้วยค่ะ ของมอมี่คุณแม่สั่งอันนี้มา แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ กาแฟต่างหาก แล้วก็ของน้อง มือหนูสูง เมื่อวานเราไป Target ซื้อของเข้าห้องใช่ไหมคะ วันนี้ <coughs> จะพาน้องไป Whole Foods ไปซื้อของกินของใช้ของกินเยอะๆ แล้วก็พาไป kitchen นะคะว่า เอ่อเอ่อ common kitchen area เดี๋ยวแม่จะพาไปที่ Whole Foods ก่อนไปซื้อของ เสร็จแล้วกลับไปที่ห้อง แล้วเย็นนี้เดี๋ยวเราจะลองไปที่ common kitchen ห้องครัวดูนะว่า ต้องบอกน้องว่าต้องทำอาหารยังไงเพราะว่าทำในห้องนอนไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าควันขึ้นมา สัญญาณสัญญาณอะไรโลกกันนะกันไฟไหม้มันก็จะดังทั่วตึกเลยค่ะโอเคเดินหา จี พี เอส อีกแล้ว ไป Whole Foods ค่ะโอเคเราก็กลับ <laughs> อันนี้เป็นเส้นถนนที่น้องพักอยู่นะคะ ทั้งตึกตรงทั้งแถบนี่เลยค่ะ ที่นี่ไง เป็นไรคะ ที่ตึกเขาจะน้องขอถ่ายตึกตรงนี้แป๊บนึงค่ะลูก ตึกมันจะเก่าๆแต่มันสวยค่ะ มันคลาสสิกมากๆเลยอะค่ะ น้องจะอยู่ตึกนั้นนะคะแถวนั้นนะคะ สงสัยต้องได้ไปไชน่าทาวน์คือมอมมี่ตามหามาม่าว่ามันมีขายไหม อเมริกันมาม่าก็ไม่มีขายกันที่เนี่ย ต้องหา Have to get a can opener honey. Have to buy a can opener for this one. Yep.
Which one am I carrying?
You can the paper bag honey. อันนี้คือต้องแบ่งเอามาจากถุงกัน
Oh, hey, now this one's heavier.
หนักไหม เหรอแล้วเอามาใส่มาอีกเอามาใส่อีกเอามาใส่อีกแล้ว
Uh,
ต้องเก็บการ์ดดีๆก่อน เก็บกระเป๋าไว้ โอเค that should do it. หนักเลยใช่ไหมโอ้ยพอหนัก มี่
okay, okay, done, done, done.
โอเค
Okay, let's go.
น้องถืออันนี้เห็นไหมมีโอเคแม่พามาดูห้องครัวน้อง Before you leave, please clean up เขาบอกด้วยค่ะ แล้วก็นี่ไม่ให้ดู อันนี้คือห้องครัวที่เป็น common kitchen นะลูกเนาะ แบ่งกัน อูมี pot and pan เขาคงไม่ขโมยหรอกมั้ง เนี่ยค่ะ อุ้ยดูสะอาดสะอ้าน โอเคค่ะอู้น้อง โอเคลูก spatula, you gotta clean up, but we have to bring our stuff down เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาขโมย แม่เลยโอ้แล้วก็มี อันนี้เป็น induction stove ให้ อุ้ยเลิศอ่ะ แล้วก็มีน้อง you need to put on the fan ตายต้องสอนทำอาหาร ที่หนักกว่านั้นคือต้องสอนทำความสะอาดเอ้ย Please keep the kitchen clean at all times, okay? Thank you เขาบอกว่าตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าโซโซฟาอะไรก็น่ารัก ถ้าอยู่ถ้าหนูมีเพื่อนน่ะ หนูก็มานั่งตรงนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ มี camera right there, safe camera right there. โอเค ตรงนี้เลยนี่ค่ะ นี่นี่พาพี่ๆน้องๆ ลุงป้านะอามาทัวร์เลยนะคะ มาดูน้องย้ายเข้าหอ Hello <laughs> แล้วมี sink ให้ อ๋อ นี่ค่ะเมื่อกี้เราเดินลงมาจากตรงนั้น มีขยะ มี sink ทำความสะอาด มี pot and pan โอ้ยน้อง honey ดีเลยค่ะลูก ไปมามี่เห็นอยู่ไหน Laundry over here, honey. Laundry ก็ต้องจ่ายตังค์เอง อืม หอม รู้เลยว่า laundry โอเค It's big enough, honey. See ลูก For your blanket, see? Go, no, that a bank, yeah
Yeah, but it's easier to.
yeah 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 โอเค แล้วก็ใส่ตรงแล้วก็นั่งเฝ้าตรงนี้อยู่ก็มาซักผ้าทำอาหาร ใช่ไหมคะลูก อือฮึก็ใช้ โอเค Please do not load more than ten percent เนี่ยค่ะ
This is washer?
อันนั้นนะ what นั่นนะ dryer ค่ะ
Why does it say washer?
Washers เออ washers, yeah, washer and dryer, yeah. Pay with your phone น้องทำยังไงอะ Pay with your phone. Tiffany. อุ้ยคุณหลุยอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวดูสิ หลุยกุชชี่ทิฟฟานี่ชาแนลถ่ายนกหาของกิน จะมาหาอะไรกิน ถ่ายนก ถึงเซ็นทรัลพาร์คแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเดินดู อันนี้เป็นเมื่อก่อนเคยมากับคุณพ่อที่ตึกแอปเปิลตรงนู้น แต่วันนี้มากับน้องสองคน ไอ้ยา ข้ามถนนค่ะ ข้ามถนน แม่ต้องข้ามถนน อ๋อ how cute นะ ขาก็สั้นต้องวิ่งให้เร็วๆ <laughs> ให้ค่ะน้อง ตอนนี้พาทุกคน keep the phone มาเดินที่เซ็นทรัลพาร์คกันนะคะ ดอกไม้ไปช่วงสปริงดอกไม้กำลังสวยดูสิ ตึก บอกให้เลยว่าคิดถึงคุณพ่อมากๆ ดูสิ สวย สปริงค่ะ มีอะไรมาฝากเพื่อนๆเยอะเลย นี่ คงถ่ายแค่นี้กันก่อนค่ะ มีแค่สองคนแม่ลูกเมื่อก่อนมาครบ <laughs> สุรี thank you สุรีเป็นคน น้อง น้อง
I said let's come here.
เออ น้องสุรีเป็นคนพามา เดินกี่นาทีนะ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนะคะ
Just for the edge.
เออ <laughs> ใช่ มันต้อง อันนี้แค่เริ่มต้นเองค่ะ จุดเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปอีก นะคะให้พี่ดู อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ คิดถึงคุณสามีมาก เพราะว่าเราเมื่อก่อนสี่คนพ่อแม่ลูกเรามาอยู่มาด้วยกันที่นี่ประจำ มันก็มีสถานที่เราคุ้นหูคุ้นตาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแบบวันนี้มันมีกันแค่ สองสาว ที่คุณพ่อรักมาก A new beginning นะคะ เดี๋ยวไปเดินกันต่อ อาจจะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้นะ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามมาคอมเมนต์กับคุณแม่แล้วก็น้องนะคะ เอาน้องย้ายกลับมาแล้วจะคิดถึงคุณแม่แน่เลยใช่ไหม เออ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน
ลิขิตฟ้าลิขิตใจ
ให้รักเธอรักชั่ว